หลังจากเราตัดต้นตะไคร้นะครับ เลือกพันธุ์ตะไคร้มาแล้วเนี่ยก็ตัดออกนะครับ แล้วก็แช่น้ำเข้าไว้ อันนี้แช่น้ำไว้ประมาณ สาม วัน สี่ วันนะครับ ก็มีรากออกมียอดออกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกกันนะครับ ย้ำนะฮะเราจะปลูกไว้รับประทานเองนะครับ แต่ถ้าเหลือเนี่ยมีเพื่อนบ้านมาขอซื้อก็จะขายนะฮะ เอาละเราก็จะเริ่มทำการปลูกกันนะครับผม พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านนะฮะใกล้ๆกับกำแพงนะเป็นพื้นที่ว่างนะครับ สังเกตว่าจะมี ก้อนหินนะฮะก้อนหินดินที่เป็นผสมกับหินนะฮะผสมกับทรายอย่างเงี้ยฮะก็เป็นพื้นที่ที่ว่างๆนะครับ ก็นำมาปลูกตะไคร้นะฮะเพื่อไว้รับประทานเองนะครับเพื่อนๆครับ ดูนะฮะเราปลูกแบบนี้เลยนะครับเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศาเลยนะครับ นี่นะฮะพื้นที่ว่างๆนะครับ ก็ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะครับ